บ้านเขาฟังนะบ้านเขาคือฝั่งนู้นนะ
โอเค
ในเมืองนะ
สั่งลงนะรอชนแล้วสั่งลงให้ดีๆ
ชนเลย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 อย่ามืออย่ามือชนเลยชนเลย
ขวาลิ้นเดียวลิ้นขวาลิ้นเดียว
เล่นขวานะเล่นขวานะปืนปืน standby เลยปืน standby เลย
ไอ้กิ้วกิ้วกิ้วกับรีวายขออยู่อยู่โซนหน้าคุกนะสองคนนะกิ้วรีวายโอเคสวย
เพื่อนเราตก
ไว้
กูจะปืนกูจะปืนกูจะปืนแล้วจับ
ลงเสาลงเสาลงลงเสาป้ายลงเสาป้ายลงเสาป้าย
ป้ายลงเสาป้าย
เสาป้ายเสาป้ายเห็นป้ายเห็นป้ายเห็นป้าย
ปืนปืนป่ะไอ้ไม้มาข้างหลังคนหนึ่งได้ป่ะไม้มาเคาะหน่อยได้ป่ะได้ได้คนหนึ่งเนี่ยไม้อะ
ไม่ตกนะพี่ไม่ตกนะ
ไม้มาไอ้ที่เหลือไปรู้คนนี้คนเดียวพอ
เฮ้ยตรงนี้บางตรงเสาบางตรงเสาบาง
ตรงเสาบางตรง
เฮ้ยฟังมาตรงเสาดิเฮ้ยฟังมาตรงเสามาตรงเสาให้หมดมามา
ลงลง
เร็วเร็วลงลงลงตรงเสาลงตรงเสาฟัง
เฮ้ยมาหลังบ้านเราก่อนมาช่วยหลังบ้านเราหน่อยมาช่วยหลังบ้านเราหน่อย
ใครเขาแยกใครเขาแยกกันเลยใครเขาแยกกันเลย
แยกไปแยกมาหลังบ้านเราด้วย
มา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 ไปไปไปลงลงเลยลงขอไม้มาข้างหลังหน่อยได้ป่ะไม้อ่ะมันมาเก็บตัวหลุดได้ป่ะ
เอาเดี๋ยวนะพี่
ซ่อมรถอยู่นะซ่อมรถอยู่นะหลังไฟ
เฮ้ยแท็กมาแท็กมาแท็กหน่อยแท็ก
ระวังหลัง
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ตาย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 เอาศพไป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 
มามาดิมายัง
กูจะโดนตามหลังบ้านนะกูจะโดนตามหลังบ้านนะโหล
เฮ้ยมาหลังบ้านหน่อยหลังบ้านเรามาหลังบ้านเราหน่อยตรง
หลังไฟนะหลังไฟมันหลังไฟมันหลังไฟมัน
ไอ้หลังไฟเขาอ่ะเอ้ยกูจะหล่นนะกูจะหล่นนะ
ซ่อมรถนะ
กูหล่นนะ
กลัวตบออกไม่ได้ข้างคุกมันมีตัวหลุดนะข้างคุกมันมีตัวหลุดนะได้ยินปะข้างคุกมันมีตัว
หลุดนึงออกนะหลังไฟอะหลังไฟ
มันปืนมันอยู่ข้างคุกปืนอยู่ข้าง
เฮ้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยคอปเล่นหน่อยตรงเนี้ย
ตรงไหนรั่วป่ะบอสบอสดูนี่ตรงไหนรั่วตรงไหนรั่ว
ยิงหน่อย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 
ไฟเขาหลังไฟเขากูโดนกูโดน
กูยิงกูตายไลฟ์ไปช่วยติ่มไลฟ์กับเจโคโคกันสามคนอ่ะโคไว้
ปักแล้วปักแล้วบอส
อย่าให้มันเอาเอาศพเพื่อนไปนะ
เอาเพื่อนออกหลังบ้าน
เลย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 ให้แล้วยิงให้แล้วหลังไฟอ่ะ
มาศพมาเอาศพมาขึ้นมาขึ้นมา
มาเอาเพื่อนออกหลังบ้านนะ
ไม่ได้หลังบ้านมันออกไม่ได้
ออกได้ออกได้มาเอาเพื่อนออกเต็มเลยมาเอาหลังบ้านเราหลังบ้านหลังบ้านมันหลังบ้านมัน
ไอ้ตรงกลางขวา อี เอ็ม พี แหว่งมันมันต้องยิงกดไว้
เฮ้ยมาซ่อมรถอยู่หลังบ้านเรา
เออกลาง
บอสบอสยิงได้ปะซ่อมรถอยู่หลังบ้านเรา
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ปืนมาอยู่บ้านเราปืนอยู่บ้านเรา บ้านเรานะตรงฝั่งของโปอ่ะบ้านเราฝั่ง
เฮ้ยเราฝั่งโฮมโปมาหน่อยมาหน่อยบ้านเราฝั่งโฮมโปอ่ะ
หลังหลังแตกสามคันบ้านเราเฮ้ยปืนได้ยินปะ
ฝั่งเขาบ้านเขาจะเอาเพื่อนเรา
หน่อยกดไว้หน่อยกดไว้ลุกแล้ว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 กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆชุบให้
ไปครับเอาไม้เล็บไอ้ไม้คน
ไอ้พี่ไร้หลุดนะไร้โดนอุ้มอยู่เห็นป้าเห็นป้ายายพี่ไร้หลุดนะยายพี่ไร้หลุดนะ
พี่บอสพี่ล่วงบอสพี่ล่วงบอสพี่ล่วง
พี่ดี เฮ้ยเพื่อนเอาออกเพื่อนออกเพื่อนออกเพื่อนออก
เฮ้ยบอกเพื่อนกลับไปกลางหน่อยดิ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนกดอยู่ฝั่งคุกนะ
เฮ้ยฝั่งฝั่งฝั่งป้ายโดนยิงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้สอง
ตายว่าละ สวยเพื่อน
พี่ครับพี่ครับพี่ครับปล่อยพี่
ชุบ
ชุบแล้วครับชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
กูทูไปเล่นข้างหน้าดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนโดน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  สวย เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง รอรอยิงรอยิง
เพื่อนตายปะ
ไม่ตายนะมันไม่ตายนะ
ตายตายชุบหน่อยดิ
กูชูแบงค์มึงเล่นดิเจ็ด
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนก่อน
พี่ไรอยู่โกพี่ไรอยู่โก
ไอ้เหี้ยพี่ติมอ่ะ
ล้มนะล้มนะ
เล่นอยู่คนเดียวในหลังบ้านเนี่ย เต็มเลย
รอเลยยัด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 ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
มาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยเพื่อนโดน
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ไอ้บ้า
เขาซ้ายฝั่งเขาฝั่งเขามันมีปืนตรงกลางเล่นตรงกลางตรงกลางไหวตรงกลาง
เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวชุบให้
คนนั้นหลังบ้านมันอ่ะ
มีไหมมีแท็กอยู่ มายิงมายิงมายิงฝั่งเขาหน่อยปืนมายิงฝั่งเขาหน่อย
ตรงไหนรั่วตรงไหนรั่วบอกด้วยนะตรงไหนรั่ว
บ้านมันหลังบ้านมันผมโดนเนี่ยผมเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่ป่ะพี่หลังบ้านมันอ่ะหน้า
ถามเนี่ย
กูตายไอ้สัตว์ ชุบเพื่อนดิราม
กูชูแบงค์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 ไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อ สายยังไม่กลืนนะสายยังไม่กลืนนะ
ต้องไปเล่นตรงกลางเพื่อน ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
มายัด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 
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเองกูเองไม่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 ยิงไว้ยิงไว้กูเอง
ช่วยเพื่อน
เออยิงไว้
เอาดิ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 เจนเจนนะเจนนะ
ออกไปออกไปเพื่อนเราคือเลย
ได้ได้ได้สวยตายตายตาย
ปืนยิงหน่อยปืนปืนเห็นปะปืนยิงหน่อยดิ
เอาศพไปนะเอาศพไปให้หน่อยเอาศพไปให้หน่อยเอาศพไปให้หน่อย
กลางไฟกลางไฟกลางไฟยิงเรามา
หน้าแดงพี่เจ
เออ
เพื่อนอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมไม่เห็นเพื่อนเลยวะ
เดี๋ยวมามั้งนายเอาศพไปกลับ เล่นตรงกลางเล่นเล่นแข่งมึงอย่าตายง่ายน่ะเล่นเล่นกลุ่มเดียวกันเล่นกลุ่มเดียวกัน
เฮ้ยมามาพี่พี่เจพี่เจพี่เจ บู๊ผม
โดนยิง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 
ช่วยกูหน่อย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 
มึงได้ปะ
ตายตายตาย
เอาศพไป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 
ช่วยกูหน่อย
ไอ้กันในหลอดหน่อยกันในหลอดหน่อย
แทนเลยแทนเลยหลอดหลอดแทนเลย
โอเคโอเคโอเคพี่
หรือหรือไปน้องหรือไปหรือไปหรือไป หลังไฟเราเคลียร์แล้วหลังไฟเราจะเคลียร์แล้ว ยื้อก่อนยื้อไปก่อนเราคนลุกไปนึงนะ
กูล้มกูล้ม
เอ้ยกันกันเพื่อนน่ะเห็นปะปวดแทงชุบ กูถีบให้กูถีบให้กูถีบให้กูถีบเบรกให้ ออกเลยตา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 ยเพื่อนตายเอาเอาศพออกหน่อย
เดี๋ยวกูตาย สัตว์ อ๋อเพื่อนเราตายตรงกลางนี่หว่าตรงกลางตรงกลาง
เอ็มจับปืนซ้ายมือจับปืนซ้ายมือหน่อยจับปืนซ้ายมือหน่อย
พี่เอาไปพี่พี่เอาไป
ปืนเอาปืนซ้ายมืออีกนะหน้าคุก
โดนไม้เลยอยากเล่นไม้หมายเลยเฮีย ไม้เนี่ยลั่นจัดเลย มันเต็มแล้วไงไม้ไม่มีมันเต็มหมดแล้ว ไข่วะไอ้เฮียปืนอะไข่วะพวกเราอะ ชื่ออะไรวะ รั่วจัดเลยไอ้เฮียโดนอะอืม อ๋อโดนกัดตรงกลางไอ้เฮียก็ว่าหายไปไหนหมดไอ้สัตว์
เข้านะ รอด้วย ลีนะลีนะชุบคอนะชุบคอนะ
เมื่อเมื่อ
เข้ามานะเข้ามานะ
พี่เกตพี่เกต
มาแล้ว
โอ้โหพี่เกตไม่อยู่ไอ้เฮีย
เข้ามาแล้วเฮ้ย
เลย
เร็ว
มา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 ชนเลยมึงมึงฝากกูมึงมึงแลกชนไปเลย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 ความ
เข้าปากเอ็มเข้าปากเอ็มพี
มาซ้าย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 มามาลงซ้ายลงซ้ายลงซ้ายเดิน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 
สองหนึ่งลงลง
ซ้ายเดินซ้ายเดินลงซ้ายเดินลงซ้ายเดิน
ลงลงลง
ลงเลยลงเลยเพื่อนลงแล้ว
เฮ้ยมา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  มาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยเร็ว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 ดังเข้าไปดังเข้าไป
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเขาลงขวาเขาลงขวาเขาลงขวา
เกตทะลุไปบ้านเขาเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
โดนกดโดนกดทางขวาได้ทางขวาได้บอสขวาได้
ไอ้กด
ตายเพื่อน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 ตาย
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเอาไปหน่อย
มาหลัง
ผมโดน
ยัดยัดหนูหน่อยยัดหนูหน่อย
ได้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 
ที่ตีน่ะเออสวยไหม
อีพีหลังบ้านเรานะ
พี่มาหน้าพี่หน้าบ้านพี่หน้าบ้านพี่หน้าบ้าน
เพื่อนก่อนดีเพื่อนก่อนดีลงลงไปกินนะ
พี่มาหน้าพี่มา
ฝั่งซ้ายเลยฝั่งซ้ายบ้านอยู่ฝั่งซ้าย
มามามา
บ้านอยู่ฝั่งซ้ายเพื่อน กูโดนยิงเบรกกูโดนยิงเบรกไอ้เพื่อนเอาคนดันสู้ขึ้นมาดิ แล้วเร็วๆดันสู้หน่อย
ฮัลโหลรอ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 ที่ไหนที่ไหน
เออเออดัน
ไม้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 มาหลังไฟหน่อยไม้หลังไฟหน่อยสวนเล่นไปเล่นไปเล่น ไปเบรกให้เล่นไปเล่นไป เยอะมากเบรกเยอะมาก
ดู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 บ้านนี้บ้านนี้ต้องเปลี่ยนบ้านเปล่าดูดิดูดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวหนูเล่นได้เดี๋ยวหนูเล่น
โดนตัดอยู่บ้านมันนะ
เร็วเร็วหลัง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 
กูออกไปทำเหมือนนะโดนฟันขึ้น
ถ้าถ้าเปลี่ยนต้องบอกนะถ้าเปลี่ยนต้องบอกนะ
กูโดนรถเข้ากินในไฟนะรถกูโดนวาง
พี่เบิร์ดระวังหลัง
ถ้าเปลี่ยนต้องบอกนะ
มึงเห็นมาบ้านบ้านบ้านตรงเขาอ่ะตรงเขาอ่ะตรงเขาอ่ะตรงเขาหน้า
หนูโดนยิงนะหนูโดนยิงนะ
มามามาผมนี้มา
เฮ้ยชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โปโลตายป่ะโปโล
ยิงเพื่อนหน่อยตรงกลาง
โปโลตายป่ะโปโลโปโลโปโล
ตายตาย
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
ตรงกลางน้อยตรงกลางน้อย
กูตาย
ตายนะไม่ตาย
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเห็นป่ะเห็นป่ะเพื่อนโดนลาก
กูโดนเฮี้ยตายวะ
กูกลัว เอาโซแบบเอาโซแบบ
พี่พี่หยอง
เอาโซแบบแบบเอาโซแบบ
เห็นไรพี่รู้เรื่องเห็นไร
เอาโซแบบเอาโซแบบ
วางวางอีกวางอีกวางอีกวาง
ไม่รู้มาเฮี้ยตายไปแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยววายพีเพิ่ม
ภาพไม่ตรงอ่ะ
ไอ้เอาเอารถออกนะวายพีเพิ่มมา
เออไม้มันชี้ตรงที่เนี่ยสตาร์ ตัวลำแค่ไหนไม้ตีหัวก็คือตายนะก็ตายเป็นอย่างงี้ไปโคตรมันอะไม้
ปืนมาถือศพด้วยปืนอ่ะ ไอ้แท็ก ไอ้เขาจะบุญมาแล้ว
ทะลุมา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 เพื่อนทะลุมาหน่อยไหวไหวไหว ไหวเพื่อนสวยเลยสัตว์สวยจัดเลยสวยจัดเลยสวยจัดเลย
บ้านเรามาดิ
สวยจัดเลยสวยจัดเลยสัตว์ดับเบิลเฮดเฮียไหว สวยเพื่อน
มาเล่นบ้านเราเนี่ย
สวยดับเบิลเฮดสวย ลั่นเลยลั่นกลางลั่นกลางลั่นกลางไฟโอ้โหแข็งจัดไอ้เฮียดับเบิลเฮดแม่งแข็งจริงเว้ย มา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 
โดนโดนโดนงง
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาชุบก่อนเอาศพเพื่อนมาชุบก่อน เฮ้ยหลังหลังไฟหลังไฟหลังไฟเขาหลังไฟเขา
เท่าไหร่หลังหลังไฟเท่าไหร่
มีหลังไฟไหวว่ะเอาดิเอาดิ
บ้านมันบ้าน
มามามาเฮ้ยไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อย มาเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อยมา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 ยัดหน่อยลุมยัดเพื่อน เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนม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 า
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา ทำนี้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 
ได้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 
เร็วเร็วปืนยิงกดให้อยู่
ไม้มาหน่อยไม้มาหน่อย
กำลังไปพี่กำลังไป
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
ไม้ไม้คนอื่นมีไหม
ลิศดูนะลิศกูไปที่อื่นนะลิศลิศดูนะ
บอกเพื่อนเข้าวอในไฟในไฟบอกเพื่อนเข้าวอดิ
เฮ้ยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
เฮ้ยเข้าวอหน่อยเด้เข้าวอหน่อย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 
เข้าวอดีดมัน
พวกเราเข้าวอ
ให้อยู่ยาว
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบเฮ้ยฟางเอาเพื่อนมาชุบออกมาคนดึงคนดึง มิดยัดมิดยัดมิดยัดไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมิดยัดมิดยัดดิมิดยัดไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะมิดยัดเฮ้ยโทษน้องยังไม่ตายไม่ตาย
มียัดมียัดมียัดเลยมี
ยัดเลยยัดเลยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงยัดเลย
มาช่วยหลังบ้านนี่มีสอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
มาช่วยหลังบ้านช่วยหลังบ้านมาช่วยช่วยหน่อยดิมีมีศพเยอะจัดเลยมาช่วยช่วยหน่อย
เลยใช่
ชุบเขาเลยก็ได้นะมาช่วยชุบมาช่วยชุบหน่อยหลังบ้านศพเยอะ
บ้านเยอะมาก
มันมีมันมีเมนูชุบออไหม
ไอ้รถกูอยู่ไหนวะ
นายกชุบให้ได้ป่ะเยอะเนี่ย
ถ้าเราชุบได้เราชุบไปก่อนนะ
ชุบเลยชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เกมเกมเซนส์มึงดีดีกว่านี้หน่อยดิแบบว่ามึงต้องดูแล้วเว้ยว่าถ้าปืนมันมาปวดหลังไฟแล้วมึงก็เอาศพไปกักในไฟดิมึง เราออกไม่ง่ายแล้วอ่ะมึงต้องเอาไปเอาไปกักในไฟเว้ย
อี พี โคตรเยอะอ่ะมึงดู อี เอ็ม พี ดิ
เยอะจริงไอ้เยอะกว่าปกติ
โคตรเยอะอ่ะไอ้เหี้ยสามสิบลูกได้อ่ะ
บอกเพื่อนเข้าวอบอกเพื่อนเข้าวอ
แล้วกูจักอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ไปดิไปด้วยกันดิไปด้วยกันดิปล่อยให้พวก
ดันไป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  ดันไปดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าชนตรงกลางตรงกลาง ดันไปดันไป
ไม่ตายลมลมลมไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาเพื่อนมาชุบด้วย
มาดิสุด
เอาศพต่อหน่อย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 โอเคเอาศพต่อกูหน่อยโอเคเอาศพต่อกูหน่อยโอเคเอาศพต่อกูหน่อยโอเคโอเคเอาศพต่อกูโอเคเอาศพต่อกูหน่อย
กูตาย สวย
เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบพี่เจตี้ดิชุบพี่เจดิ
สวยชุบกู
ได้ขึ้นมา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 ชุบสอดดิพี่ตัวพี่ตัวเก็บเพื่อนตาตรงรถพี่ตัวเก็บชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 ดิเฮ้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิดึงศพออกดึงศพออก
ช่วยฟอร์ดแล้วกูช่วยฟอร์ดแล้ว ตรงนี้ไม่มีใครตายตรงนี้ไม่มีใครตายนะฟอร์ดเกิดฟอร์ดฟอร์ด
พี่
ปืนมันอยู่กลางไฟปืนมันอยู่กลางไฟ
ผมผมไม่ตายผมไม่ตายผมโดนยิงพี่ ระวังระวังพี่ระวังระวัง
เฮ้ยเจ๊มา
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยผมเล่นตรงกลางนะพี่ผมเล่นตรงกลางนะ
ไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
ศพมันตายเยอะศพ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยไม่หนึ่ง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 ขอไม่หนึ่ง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 
ไม้ไม้กลับมาซ้ำปืนหลังบ้านหน่อยไม้
พี่จีนน้ำหน่อยสวยพี่
ตายปะมันตายปะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ตายเยอะศพลงหน่อยพี่จีนพี่จีนพี่จีนศพลงหน่อย
ฮัลโหลมึงก็ช่วยกันพูดหน่อยดิเฮียกูแม่แม่กูนอนแล้วกูพูดไม่ได้
เขายิงฟรีพี่ปืนเขายิงฟรีในไฟปืนเขายิงฟรี
ขอเมนึงพี่บอยขอเมนึงพี่บอยขอเมนึงพี่บอย
เอ้ยตรงกลางแน่ๆหน่อยเพื่อนตรงกลางแน่ๆหน่อย
อุ้มด้วยอุ้มด้วยอุ้มด้วย
ตายตาย
ไม้เจ็บมากเพื่อนไม้เจ็บมาก
เอ้ยเติมตรงกลางหน่อยเพื่อนเติมตรงกลาง
กูตาย
เฮ้ยเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อย
ไอ้เฮียมี่สัตว์รั่วจัดเลยเฮียมี่อ่ะ กูโดนเฮียตายเนี่ย
ทำศพไม่ได้เลยพี่ มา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 
ก่อนนะสบายหน่อยเอาสบายหน่อย
มามามาทิ้งเลยทิ้งเลยเจ้า
ได้ได้ทิ้งแล้วพี่อ๊อฟทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ขอนัดเดียว
เออเออเออ
มากู
ปืนปืนมาเคลียร์ปืนมาเคลียร์หลังบ้านเลยปืน
กูชุบอยู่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 กูชุบมึงรีดิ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  มึงรีดิ
มากลับมากลับมา
สวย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 
กลับมาเลยเพื่อนจะโดน
รีไปรีไปรีไป
เล่นไปเล่นไปเล่นไปตรงนี้เล่นไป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 
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เฮ้ยดึงศพออกมาก่อนดึงศพออกมาก่อนอย่าให้มันชุบฟรี
ดึงศพ
ได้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 
ใครไปเพื่อนใครไปรับเลย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยกูชุบเองเล่นหน่อยกูชุบ
ดึงศพมาก่อนดึงดึงศพมาก่อนดึงศพมาไปไปไกลๆก็ได้ไปไกลๆก็ได้เพื่อนดึงศพก่อนดึงศพก่อน อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมึงมึงเห็นหลังบ้านปะ
เห็นแล้ว
โดนแล้ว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 
ยาวเลยยาวเลยเถอะ
หลังบ้านหลังบ้านต้องทะลุมาต้องทะลุมาต้องทะลุมา
ไปโดนยิงเฮ้ยปืนปืนปืนเรามาโค้งหลังบ้านหน่อยมี
มาครบหลังบ้านหน่อย
มีแต่มีแต่ฟ้าคันนึงมีแต่ฟ้าคันนึง
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ยิงเลี้ยง
เราสอบไปก่อนเราสอบไปก่อน
ปืนปืนมาลงสองสองตัวบ้านมันเร็วๆมา
มันมานะ
เอาศพมาศพมาเดี๋ยวศพมาชุบชุบเดี๋ยวพี่ชุบให้เดี๋ยวพี่ชุบให้
เอากูด้วย
ผมโดนยิงว่ะพี่
โดนยิงเออโดนยิงเหมือนกัน
ปืนยิงเหรอ ปืนนู่นอ่ะนู่นฝั่งนู้นอ่ะไกลๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้าง
ไปเอาเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนหน่อยมาล้มแล้วเนี่ยขัดให้แล้วเนี่ยไปเอาเพื่อนหน่อย
ขวาขวาขวาน้องระวัง
เฮ้ยกูทำให้กูทำให้ไอ้รันตัวนี้
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เอาเอาเอาต่อไอ้ฟูคนนึงนี่กลางไฟอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยวกูตาย
น้องน้องถือศพหน่อยถือศพหน่อยเอาเอาศพออกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันชุบ
ต้องดันเข้ามาได้ตรงนี้เยอะๆว่ะ
เอาศพออกก่อนเอาศพออกก่อนเอาศพออก
รีต่อกูได้รีต่อวันนี้ดิ กูเรียน
ตายหมดเลยตอนนี้ตายหมด
ไหวเพื่อน
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
เกิดเกิดมันเกิดเด็กมันเกิดเด็กมันเกิดเด็ก
เกิดเกิดเกิด
เฮ้ยถีบดิถีบดิพี่หมู
ใจเย็นใจเย็น
เกิดเลยมันเกิดมันเกิดชิวเลยมันเกิด
เกิดมา
มันเกิดชิวเลยมันเกิดชิวเลยเพื่อนโอ้ โหตายเพื่อนโอ้โหตายเพื่อนโอ้
มันเล่นตายยากตายยากหน่อยเพื่อนรี
ตายยากเด้สัตว์
เขารีแล้ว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 
ตายเพื่อนโอ้โห
เขารีแล้วพี่พี่เขารีแล้วพี่
ชุบเขาหน่อยชุบเขาหน่อย
พวกเราตายตรงไหนเยอะวะ มันสลับไม่ได้ไงประเด็นอะคือมันสลับไม่ได้เว้ย รถกูอยู่ไหนแล้วไอสัตว์